ก็ฟังได้เดียวนี่ทางนี้เว้าก่อนสิว่ารัดคิวอีกอ่ะ
ตามคิวตามคิว
ใส่ห้องเราคนขายเอาเลย ใส่แล้วตักคนขายอันนี้เราอีกนะโอ้ยคนยืนเด้เงินอยู่ปุ่น
<laughs>
ได้หมูแบบนี้บ้านพ่อบาทคนนึงหนึ่งผู้ใจ แล้วบัตรคิวอยู่กับใครเนี่ยว่าสลัด ไม่ได้ เอาขนาดนั้น แม่ค้ากำลังลงหนาลงหลัง
เพื่อได้แจกบัตรคิวแล้ว
มาใครเชียวอีก วันนี้นะม้วนร้อยเก้าจ้ะเพื่อเชียวร้อยนึง ร้อยนึงบ่มีผู้ว่าจ้ะ ขอเจียงด้วย หัวละดิ ฮะหัวละดิ มีอีกอยู่เอาอีกโลนึง มาแล้วไปมาสั่งเลย แม่ไม่รู้มาขาย เฮียเรามันหลายคนเนาะอันนี้เอาไว้ก็จ้ะเอาน้ำลายเช้า สองเช้า
เอาไปรถ
คุณไว้นี่แหละเอาไว้ก่อนมันนี่ขายคนอื่นมัน
250
120 150
จุจุ
ตากแดด
จุจุจุ
จุ 250
ปูทอด
นี่จะมันพริกทั้งมันใหม่ด้วยเนาะลูก นะ
ยอดต้นดอกไม้ แตงโมผลไม้ กล้วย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 
ไม่ได้ว่า ไม่อาจจะมาไว้ พยายามมองพยายามหลอก
โอ้พยายามเด้
เพราะอ่านแล้วตื่นแต่ตี 3
ยังก็สิบ่บอกอะ ยามใส่ยามหยังเอา
เจ้าหน้าที่ถืออยู่ <laughs> ที่เบี้ยวอีกอะเนี่ย ตลาดตลาดตลาด เออ มะนาวมะนาวมะนาว หวานสมเขียวหวาน
บ่ เป็นแต่แซ่บแซ่บ ลูกหลาน ใส่
เอา เอาโลนึง
380 บาท โอนหรือยัง เอาหมูหรือยัง เอาอะไรเพิ่มจ๊ะ
แป๊บนึงเด้อ
ไข่อ่อนโลละ80 บาทจ้ะพวกนี้กับโลละ80เนี่ย80 80เอาอีกอันละ30 บาท
ใส่ใส่หู ใส่ใส่หู บ่เอาน้ำให้จัง
จ้ะ เอาดีแล้วมั้ง
เอา
ไอ้นุ้ยเจ้าลาบ
เดี๋ยวเลือกให้นี่ข้าวขาวแบบนี้จะผสม
ไอ้นุ้ยเจ้าลาบหมูที่มื้อนี้ไปกินน้ำได้เด้อ เออ เอาบ่ทุกอย่างมันทั้งแซ่บ
นี่แบบขมแดงแบบนี้มันขมนี่แบบนี้มันขม
เขาดงงามบ่
งามถ่ารถสี่รถเกียร์ไปใส่รถถ่าไปขายอย่างเดียวรถบัด <laughs> ว่าต้องไปเฮ็ดอีหยังมันมากมายค่ะเอาเงินรถ
เนี่ยเอาสิ เนี่ยขม นี่ บอกว่าอันแดงๆนะมันขมไปยิบใช่ยัง เนี่ยนั่นถือว่าขม
อัดตัก เอาไปขั่วบ่
แม่นเอาไปคั่ว รับพ่อวะ เอายังอยู่วะเอาแค่ล้างวะ
อันนั้นมันมี
มีสองอัน เอาอีกวะ ขั่วแซ่บเด้
ผู้เฒ่าย่านมันยำบ่ขาด
ก็เนื้องัวนี่ ขานี่มันเป็นเอ็นมัน
ย่านมันยำบ่ขาด
เอาหัวใจวะ ว่าแค่นี้
พอรู้ว่าไก่รู้หรอบ่
โลกว่า
กลัวกลัว
เอา
เอา
เอาหมดนั่นละ
ข้อหมูย่างหรือว่าสันคอ สันคอ
นี่ใส่ไหนไหนนี่ นี่เอานี่100ฉันมาเอา
ใส่กรอกดิ เอา
บอกตัวละ10พวกกัน50จ้ะ
เอา50 บาท
หัวจังเท่าไหร่น่ะ มาสวยหลาย นี่ เจ็ดขอ
<laughs>
เขาดันมาเมื่อเถิงนะ
มาว่าน
เดี๋ยวไปเมื่อไหร่มาเนี่ย
มาบ่อยๆนะ
ไปไว้มาไงแต่มาธุระเสื้อ ไปง่ายเนี่ยไปไว้เนี่ย ลางานในมือเดียว แต่งานที่มองเก้ามันมา
เออ
ว่าเอานอนล่ะ
กดคอมเมนต์นั่นมันได้บาทนึงสินะ ไปไม่ได้2 บาทจะมาคอมเมนต์เป็นแนวไหน
เพิ่นเว้าเรื่องหยังเนาะเรื่องโซเชียล
มันมีหันมันมีกดแชร์กด
ไหนกดแชร์
ฮะ เออ
วันนี้จะเรียนเบิ่งเรียนเบิ่ง
ไปเที่ยวเบิ่งกับกดติดตามเขาเนี่ย
เออ
ติดตาม
เนี่ย
นี่คือกดถูกใจมันบ่ตัวนี้ถูกใจมันบ่ตัวนี้คอมเมนต์ มันว่าอีหยังมันคอมเมนต์ มันว่าอะไรบรรยากาศมันอยู่จังได๋อ่าน
โซเชียลโซเชียล
ไปลาบหมู